สวัสดีครับผม KENG PC GAMER ขอนำเพื่อนๆมารับชมคลิปจำลองการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษเกมระหว่างฟูแล่มเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของลิเวอร์พูลเลยครับแข่งจริงในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 6 เมษายนเวลา 20 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยบ้านเราแล้วครับรับชมผ่านทางช่อง True Premier Football 1 และ 2 ถ่ายทอดสดให้เราแฟนๆชาวไทยได้รับชมกันก็ตอนนี้เป็นการโค่นแชมป์กันระหว่างลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลนะครับวันนี้เกมของจ่าฝูงเนี่ยต้องมาเยือนฟูแล่มที่เกมล่าสุดก็พ่ายต่อซ่อมาด้วยสกอร์1-2 ส่วนลิเวอร์พูลเก็บ3แต้มสำคัญได้ในเกมที่ 30 ของพวกเขานะครับโดยเปิดบ้านเอาชนะเอเวอร์ตันได้ด้วยสกอร์1-0 ตอนนี้ยังนำเป็นจ่าฝูงอยู่แล้วก็ทิ้งห่างอาร์เซนอลอยู่ถึง12คะแนนนะครับโดยการแข่งขันอยู่เพียง8นัดเท่านั้นเกมนี้สำคัญมากสำหรับลิเวอร์พูลในการมาเยือนฟูแล่มครับนี่ก็ อยู่ในอันดับที่9นะครับเกมสุดก็แพ้อาร์เซนอลมานะครับ30 เกมมีอยู่45คะแนนส่วนลิเวอร์พูลมีอยู่73แต้มนะครับอาร์เซนอลมีอยู่61คะแนนนะครับ ก็ต้องการชัยชนะ อีกเพียงแค่4เกมเท่านั้นนะครับสำหรับลิเวอร์พูลนะครับก็จะการตีกันคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้แล้วมาดูชื่อของฝั่งจวนฟูแล่มกันก่อนนะครับประตูเป็นรันเลโนกลางมีอิซาริยอฟโจคิมแอนเดอร์เซนคาวินแบสซี่กลางมีซาเดเบิร์กแอนเดสเปเรล่าครับขวาเป็นกัสตานซ้ายเป็นแอนโทนีโรบินสันแนวรุกเป็นอาดามาตาโอเรเอมิลสปิโรแล้วก็กองหน้าเป็นโดริโกมูนิสครับนี่คือฝั่งของจวนฟูแล่มส่วนทีมเยือนลิเวอร์พูลครับประตูเป็นอลิสันเบเกอร์กำลังมีคอเดอร์แบตลีย์อิบราฮิมาโคนาเต้เวอร์จิลฟานไดคอสตัสซิบิกัสกลางมีกราเฟนแบกกับแม็กอลิสเตอร์แนวรุกเป็นซาร่าสบสไลโคดิกาโปและกองหน้าเป็นลุยดิอาสครับ 4-2-3-1 ของลิเวอร์พูลเกมล่าสุดก็ได้ประตูชัยจากลูกยิงของเดโกโชต้านครับเก็บ3แต้มจากแต้มได้สำหรับลิเวอร์พูลครับเกมเริ่มเป็นฝั่งของเจ้าบ้านอย่างฟูลแลมเริ่มก่อน ดูว่าจะเล่นอย่างไรกับลิเวอร์พูลในเกมนี้ครับได้โจมตีเข้าใส่ก่อนไปที่เอมิลสปิโรม้วนย้อนกลับมาที่อาดามาตอเร่อาดามาไหลมาแล้วติดโกนาเต้ขวางได้แบดลี่เจอบิบ พามาทางขวาก่อนนะครับจะให้กับซาร่าไม้วางข้ามฟากมากักโปขึ้นไม่ถึงติดไซเดเบิร์กแล้วมาฝั่งเจ้าบ้านโอกาสของมูนิสมาเข้าซ้ายแตะมาโอ้โหจะอ้อมตัวของโคนาเต้นะครับทำไม่ได้ อย่างดีที่ขวางไว้ได้จังหวะเมื่อสักครู่นะครับ มี เกมที่อึดอัดมาจากเอเวอร์ตันนะครับลิเวอร์พูลแล้วก็มาได้ประตูชัยจนได้ดูเกมที่จะเล่นอย่างไรมาทางซ้ายครับโคริกาโปกับโปเจียยกมาแล้วปัดจังหวะนี้ครับโอ้โห ลูกนี้หลุดกรอบไปอย่างน่าเสียดาย โอกาสลุยมาของโคริกาโปทางฝั่งซ้ายครับได้เอียงแล้ว บอมจะให้โค้งหนี แวนเลโน่แต่ว่าไม่พอนะครับยิงนี้ของโคริกาโป เอาครับมาดู เริ่มเกมมาดูว่าได้มีโอกาสลุ้นเร็วกว่านะครับฝั่งของทีมเยือนวางยาวขึ้นมาแล้วไปกดลงอยู่เปอร์เซ็นต์ไม่ว่าอะไรครับ เป็นลิเวอร์พูลได้คันแบกให้มาที่ซาร่าขออภัยที่หายไปนะครับไม่ได้ป่วยหรือว่าอะไรแต่ว่าแอดมินติดภารกิจมากครับเลยไม่ได้ทำคลิปให้ได้ชมกันก็เดาล่วงหน้าก็เลยลงคู่ลิเวอร์พูลเอฟเวอร์ตันไปให้ดูก่อนว่าชมเกมนี้กันต่อครับที่ดิอาสไหลมาแล้วครับโซบอสไลโอ้โห จนได้ครับว่า1-0ครับลิเวอร์พูลขึ้นนำนาทีที่14จากโดมินิกโซบอสไล เอาแล้วครับมาได้วางเท้าบรรจงซัดลูกนี้เน้นๆเลยครับบอลจากดิอาสมีส่วนร่วมครับกับประตูชัยจากเกมที่ผ่านมาด้วยนะครับแล้วโอ้โหยิงหักข้อฉีกหนีมือของเลโน่ครับ พุ่งสุดเหยียดก็ไม่ทันเลยครับวิถีบอล แรงเต็มเท้าดีเหลือเกินของโดมินิกโซบอสไล 1-0 ครับทีมเยือนลิเวอร์พูลขึ้นนำแล้ว ถ้าเก็บชัยในเกมนี้ได้ก็ ถ้าซ่อนไปสะดุดอีกนี้ก็ทำให้โอกาสคว้าแชมป์จะ ยิ่งสดใสแล้วก็เร็วมากยิ่งขึ้นครับสำหรับลิเวอร์พูลแต่ก็ต้องว่ากันไปเป็นเกมต่อเกมนะครับตามทฤษฎีก็ยังมีโอกาสด้วยกันทั้ง2ทีมครับซูเปอร์สไตล์มาที่ดิอาสเราให้ที่โคดี้กักโปแล้วยิงโอ้โหยัง 1-0 อยู่ครับมาเลโน่โอ้โหกักโปนี่พยายามเน้นๆแล้วนะครับ ยิงจะให้เข้า เหลี่ยมเสาแคบแต่ว่าเลโน่ยังยืนคุมเส้นดีอยู่ เอาครับมาได้ลุยต่อฝั่งของทีมเยือน เร่งเกมชัดเจนเลยนะครับว่าต้องการชัยชนะในเกมนี้มากๆนะครับ ลุยหนักเข้าใส่แล้วเปิดขึ้นมาแล้วได้โค้งโอ้โหจากคาเพนแบกครับว่ากดลงไม่พอ สร้างความกดดันได้มากยิ่งขึ้นครับสำหรับทีมเยือนกลองก็จบมานะครับกุนซือมาโกซินวา วางยาวขึ้นมาก็ไปหนุนกันอยู่ผู้สินไม่ว่าอะไรครับให้ไปบอลของลิเวอร์พูลซาร่าจ่ายติดอาทิตย์ลมสั้นว่ายังขึ้นกันมาได้โซโบไซโซไซมาถึงครับที่ดิอาสเอาเชื่อมมีเพื่อนยับค่อยหลอกแล้วซัดเองครับโอ้โหมาเซฟมาเข้าทางของสิบครั้งขึ้นกับมากักโบซัดโอ้โหเรียบคานด้านบนครับ โอ้ยัง 1-0 อยู่ โอ้ลิเวอร์พูลเร่งเครื่องครับซิมิคัสไม่ฝืนแล้วย้อนกลับมามีกักโปรอครับโอ้โหนี่ครับมา โอ้เลโน่เหยียดไม่ทันแล้วแต่ว่ายังโชคดีครับมีคานเหลี่ยมด้านบนช่วยไว้ได้ครับฟูลัมยังตามอยู่1ประตูเท่านั้น โอ้โหนี่มาลุยหนักเลยนะครับลิเวอร์พูล เน้นในทุกๆช่วงเลยครับตอนนี้วางหมาแล้วสปิโด เอาลงได้ มาต่อที่ แบสซี่ ครับเซดเบิร์กถึงอาดาม่ากระชากมาแล้วเปรียบนี้อาดาม่าจะสายติงโอ้โหชาแลบแล้วก็เข้าไปเลยครับโอ้โห ว่าบุกอยู่เพลินๆครับตอนนี้จะนำ 2-0 ไม่ได้เจอเจ้าบ้านตีเสมอจากจังหวะตะลุยของอาดาม่าดาวเร่ครับแล้วโอ้โหยกหลอกซิมคาสกลายเป็นว่าไปบังเหลี่ยมเซฟของอลิสันเลยครับแล้วยิง กลางแขนป้องกันแล้วนี่ก็แต่ว่ามัน ฉลับเหลี่ยมของ ต้นแขนขวาครับแล้วจมูกสกัดก็ไม่ทันครับซิมคาสเข้าไปแล้ว โอ้กล้องต้องจับมาเลยมันก็ซินวา รอลุ้นอยู่ครับว่าได้หรือไม่ได้แล้วก็กับตีเสมอได้ครับว่าโอกาสมากมายของลิเวอร์พูลครับนำห่างเป็น 2-0 ไม่ได้ เจอฟูแล่มมาตามตีเสมอเอาเร่งเครื่องใหม่ ที่คอร์แบลลี่ครับมาถึงซุปเปอร์ไลน์มงตั้งให้ที่ดิอาสมาหลอกให้กับซาร่ายิงโอ้โห ติดกระบินบาซิล ว่าจะเน้นๆของซาร่าครับ ยัง 1-1 อยู่ โอ้โหโดนตีเสมอได้แต่ก็เกือบจะกลับมาแซงได้เร็วนะครับแต่ยังติดบล็อกของแนวรับของฟูแล่มอยู่ มีแบทซี่รอกันซาร่าอยู่ให้ใหม่ครับที่ซาร่ายกมาตัดมาให้ครับกดนาเต้มงชงมาแล้วเอาเข้าทางใครไม่บาซี่เคลียร์ทิ้งไปก่อนครับมา กัดออกมาไม่มีใครบาลี่เอาลงได้ให้ต่อที่ฟันไดมาถึงซาร่าจังหวะเดียวครับที่สุภาชัยหาครับที่ดิอาสมาดิอาสโยกไม่ผ่านครับโอ้โห มาดูทางฝั่งของกาสตานบ้าง ทิโมธีกาสตานโดนกับซิมิกาสอ้าวครับหนีได้ไหมย้อนมาตาโอเร่มีกับเป็นแบกรอดักอยู่โคดี้กักโปครับแลกกันช่วงท้าย มาที่กักโปตรงกลางมีโซวไซเจอโจคิมแมเดเซนอ่านทางแล้วดักได้วางสวนกลับมาครับเรามีข้างหน้ามูนิสให้กับอาดามาตาเร่เต่าเล่ไปช้าเจอแม็กอลิสเตอร์ครับจ่ายก็ไม่ดีเอามาเข้าทางของมูนิสใหม่แล้วฟานไดขวางอยู่แล้วมาที่ซัด <laughs> เดสเปเรล่ามันติดบล็อกอยู่ลิเวอร์พูลรอตอบโต้กับโอ้หายใจแทบไม่ทันนะครับว่าเปิดแรกกันแบบนี้ซาร่าต่อที่ดิอาสทางขวามีดิอาสดึงรอแล้วจะมาได้เติมมาของแบดลี่ไหลมาที่ดิอาสแล้วคลิกโบคืนดิอาสมาข้างหลังครับโปไม่ซัดติดบล็อกครับสกิดจังหวะนี้ยังได้แล้วแต่ว่าฟาวโดมินิกสบอสไลน์ก่อนครับโอ้โห แลกกันช่วงท้ายๆนี่แหมพละกำลังเหลือเฟือทั้งคู่นะครับช่วงท้ายครึ่งแรก มาใหม่ครับที่แบลลี่ออกมาที่ซาร่าขวางอยู่2ด่านไปไม่ได้เสียบอล อาดามาโยกมาซ้ายใหม่ครับที่แอนโทนีโรบินสัน เจอกับแบดลี่โรบินสันบังย้อนกลับมาให้กับเปเรล่าเปิดมาเสา2มีโอ้โหมงได้ครับเคลียร์ทิ้งก่อนดิบู ผู้สินแล้วเป่าจบเกมครึ่งแรกครับโอ้โหสู้กันสนุกเลยครับในช่วง45นาทีแรก โอ้โหเกมที่ คาเบนคอเชสนะครับเป็นฝั่งของฟูแล่มชาวบ้านครับเสมอกับลิเวอร์พูลอยู่1-1นะครับเราจะพักกันสักครู่เดียว ชมสิ่งที่น่าสนใจนะครับแล้วจะกลับมา รับชม เกมคู่นี้กันต่อในครึ่งหลังครับอีก45นาทีนะครับ ครับครึ่งหลังเริ่มนะครับมาชมกันต่อ อีก45นาทีครับคู่ที่แข่งจริง เวลา 2 ทุ่มบ้านเรานะครับวันอาทิตย์นี้บอลอยู่ที่ดิอาซบังรับเจอเข้าด้านหลังแบบนี้ก็เป่าให้แล้วครับว่าแล้วดูฟรีคิกของลิเวอร์พูล เทรนต์ไม่อยู่ครับต้องเป็นโดมินิกซูบอสไซเหลี่ยมทางขวากักโปหลอกให้แล้วลองปั่นของโค้ง โอ้บ้าฟรีคิกสำคัญของลิเวอร์พูล เริ่มครึ่งหลังมา3นาทีเสร็จครับขึ้นนำจากฟรีคิกสวยๆของโดมินิกโซบอสไลกับ2-1ครับโอ้โห เอาแล้วครับลิเวอร์พูล ว่าจุดเปลี่ยนในครึ่งหลังเริ่มมาเร็วนะครับกักโป หลอกให้ได้ซ้าย แล้วปั่นแบบนี้ครับโอ้โหอ้อมกำแพงมาพอดีครับ โอ้เสียงลายดังแทรกเข้ามาครับจะปิดยังไงครับตอนนี้ กดปิดแล้วมีเสียงแทรกมาครับต้องขออภัยไม่ได้ตั้งใจ ตรวจงานอยู่ครับแอดมินมาดูกันต่ออาดามาตาเร่มาทางขวาแล้วครับมาจะตีเสมอได้เร็วไหมเปิดมามันย้อนรับเกี่ยวแล้วฟานไดครับยังเคลียร์ทิ้งไว้ได้ สกัดทิ้งออกมามีสมิธโลใช้ความแข็งบังใส่ซูเปอร์ไซซานเบิร์กให้มาแล้วถึงมูนิสแต่มาเปเรล่าซัดฟานไดบล็อกสำคัญได้ครับ ต้องลงมาช่วยครับไม่แบกให้กับซิมิคัส มาต่อที่โคดี้กักโปเลือกมาซูเปอร์ไซไปต่อครับที่ดิอาส ได้กระชากมาดิอาสเหลี่ยมนี้โจคิมแอเดอร์เซนครับมาขวางไม่ให้ดิอาสจะหลอกผ่านไปได้แล้วย้อนกลับมาอาดามาตาเร่กระชากมาตาเร่ดวลกับซิมิคัสตาเร่โยก 1-2 เปิด ติดซิมิคัสครับมาเป็นเตะมุมของฟูแล่ม
Number 21,
มีขยับเปลี่ยนครับถอด ทิมปี้กัสตานแล้วส่งทางด้านอีวบี้ลงสนามมาแทน โอ้โหเสียงลายดังอีกแล้วครับไม่รู้จะปิดยังไงครับตอนนี้ แก้ไขยังไม่ได้ ต้องกดล็อกออกยังไงก็เพื่อนมันพยายามจะปิดแล้วนะครับเสียงยังดังอยู่ เดี๋ยวต้องออกระบบก่อนนะครับ เสียงดังแทรกเพื่อนๆขออภัยครับไม่ได้ตั้งใจ ก็มาต่อครับดูเกมคู่นี้ โชไซ ลินกับซาร่าให้มาคอร์เนอร์แบดลี่ สุดเส้นแล้วเปิดมาเสาสองเข้ามือของเลโน่ครับเราตัวขวาไปไม่มีช่องหลุดออกมา ออกเร็วทันทีก็เปิดขึ้นมา เอาลงได้สมิโลให้ที่มูนิสพลิกบอลผ่าน ไปก็เจอสกิปผู้สินไม่ว่าอะไรครับเป็นลิเวอร์พูลได้ ให้มาที่ซาร่าหลุดมาไม่ล้ำหน้าซาร่าเขาซ้ายซัด ติดบาเลโน่ครับมากลางแขนเซฟไปได้ทันครับซาร่าโอ้โหเกือบจะเป็น 3-1 แต่ยังไม่ได้ครับลิเวอร์พูล มีขยับเปลี่ยนครับฝั่งของฟูแล่ม ส่งทันลูคิมิเนสครับลงมาแทนโรดริโก มูนิสแล้วก็ ฝั่งของลิเวอร์พูลครับเป็นโรเบิร์ตสันครับมาแทน คอร์เดอร์แบลลี่ เปิดด้วยซ้ายของซาร่าวางหมาฝั่งไหนโค้ง <laughs> พยายามเน้นไปที่เหลี่ยมเสาแรกครับโอ้ฝั่งไหน นาโกซิมาก็ติวเข้มแล้วจะแก้อย่างไรครับไปเสียประตูเร็วนะครับเริ่มครึ่งหลังมานะครับต้นครึ่งหลังเลย เหลือเวลาอยู่20นาทีครับยังมีโอกาสลุ้นตีเสมอให้ได้ก่อนสำหรับฟูแล่ม แต่ลิเวอร์พูลก็ระมัดระวังจังหวะเรี่ยวแรงพละกำลังยังเหลือเฟือครับของอดาบาตาเล่เจอกับโคนาเต้ต้องตามหยอดมาแล้วเกี่ยวได้แล้วโอ้โหออกเส้นหลังไปครับมาของคิมิเนส ย้อนกลับมาดูฟรีคิกครับสุดสวยของโซไซครับ เทรนต์ไม่อยู่ก็ยังมีคนนี้อยู่แล้วปั่นโค้งๆให้สวยๆได้ประตูนำอยู่ 2-1 ตอนนี้ มีขยับเปลี่ยนของฝั่งลิเวอร์พูลบ้างครับจะพักลุยดิอาสไว้ครับแล้วก็ส่ง ฮีโร่ในเกมล่าสุดครับอย่างเจอโกโชต้า ต้องว่าเป็นประตูชัยที่เจ้าตัวโซโล่เข้าไปยิงสุดสวยเลยนะครับแล้วเจ็บขาดมากของโชต้านะครับ ครับตอนนี้จะเข้าสู่ในส่วนของช่วง15นาทีสุดท้ายของเกมแล้วครับ75นาทีไปแล้วขึ้นมาที่ซิมิกาสมาโชต้าหนีได้ครับการของดิโก้โชต้ายิงโอ้โห หนีมือได้แต่ว่าไม่เข้าครับ โอ้ปั่นของโค้งของโชต้าว่าติดเซฟหรือเปล่า โอ้โหเหมือนจะโดนเซฟของเบเลโน่ครับลิเวอร์พูลได้เต็มมุมต่อ โอ้เบเลโน่ super save เลยครับสักครู่เอียงแล้วของโชต้าครับยังไม่ได้ 3-1 ลุ้นกันต่อไปครับแฟนลิเวอร์พูล 2-1 ยังไม่สบายใจโซบะสายเปิดมาแล้วขึ้นโคกมาโดนแถว2เก็บได้แม็กกาลิสเตอร์มาโกเต้ให้ที่ซาร่าโอ้โห ว่า 3-1 จนได้ครับของฝั่งลิเวอร์พูลจากโมเมดซาร่าครับเกมนี้อาจจะเงียบๆไปแต่ว่ามายิงประตูได้ครับซาร่า โอ้โห 3-1 นาทีที่ 79 ครับลิเวอร์พูล3เลยครับฟูแล่ม 1บอลโคคิกอยู่หน้าประตูครับจากแม็กอลิสเตอร์มาโกนาเต้ครับเลือกไหลให้แล้วรู้ใจเลยนะครับซาร่า มันมาทางเท้าขวาต้องรีบยิงไว้ก่อนเลยครับ เข้ามาบล็อกไม่ทันนะครับวิซาดิออฟ มาโกซินวา ก็ต้านทานไม่อยู่แล้วครับแม่เล่นกับลิเวอร์พูลครับชุดนี้
Goal for Liverpool, number 11, Mo Salah.
3-1 ครับ ไม่รู้วันนั้นจะเป็นอย่างไรครับแต่สกอร์นี้ก็แฟนๆอาจจะสบายใจกันได้ก่อนในการรับชมคลิปจาก channel ของเรานะครับไปลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งของจริงครับสำหรับรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษในวันที่นี้ซาร่าเข้าซ้ายของซาร่าโอ้โหเกือบได้ลูกที่4ครับได้เลยโนขอปฏิเสธ
Off the pitch,
โอ้ซาร่าแต่งเข้าซ้ายเลยครับมาถอดอันเดสเปเรล่าออก
number 18, Andreas Pereira, to be replaced by number 22, Willian.
ครับ จะเป็น วินเลียนนะครับที่ลงสามมาแทนนะครับ หนึ่งสกูขอแห้งครับขอไป กลับมาที่ฟานไดแล้วกักโป แม็กอลิสเตอร์ จ่ายมา อาจจะเริ่มสั้นให้กับวิลเลียนแต่หนีได้จะย้อน หลอกโกนาเต้แล้วให้ต่อที่อาดามาตาเร่ขึ้นมา10 การที่รอซ้อนอาดามาถึงคิมิเนสจ่ายโอ้โหไม่ผ่านครับแม่ วันนี้ติดโคนาเต้เลยครับแม่ฟานไดไม่แม่นเท่าไหร่ก็มีโคนาเต้ช่วยไว้ได้อยู่นะครับในบางจังหวะ ครับดูซาร่าพามาริมเส้นแล้วซาร่าจ่ายด้านในถึงโซโบไซแล้วมาที่โชต้าซัดเลยครับโอ้โหเลโน่ เซฟได้นะครับ ทดเวลา5นาทีครับ บาซี่ ดูเจ้าบ้านเร่งได้ไล่มาเป็น 2-3 หรือไม่ อีว บีพามา เจอกับโรโบสันแล้วครับ อีวียอดมาถึงพักได้แล้ว จะตวัดเข้าไปด้านในก็ออกเส้นหลังไปก่อนแล้วครับ ลิเวอร์พูลมีเปลี่ยนอีกหนึ่งครับถอดโคดิกโบส่งเฟเดริโกเคซ่าครับลงสนามมา ก็อาจจะยังไม่ หายดีนะครับโคดิกักโบ ครับนาทีสุดท้ายครับของการทดเวลาแล้ว ลิเวอร์พูลนำอยู่ 3-1 นะครับ แล้วผู้ตัดสินเป่าจบเกมนี้ไปเป็นว่าในคลิปจำลองแมตช์การแข่งขันครับลิเวอร์พูลทำได้นะครับมาเยือนฟูแล่มแล้วก็ เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์3-1 ในการจำลองแมตช์การแข่งขันเกมที่ 31 รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับผิดพลาดประการใดครับมีเสียงอะไรแทรกเข้ามาแอดมินต้องขออภัยแฟนๆทั้ง2ทีมด้วยนะครับหากรับชมแล้วถูกใจฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเรากันไปด้วยนะครับมีคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้รับชมก่อนใคร ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในแมตช์หน้าครับไปที่ลาไปก่อนมีความสุขในการรับชมฟุตบอลในทุกๆวันนะครับแล้วก็จากทางช่องของเรากันด้วยขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ